สวัสดีพี่น้องมาเด้อค่ะกินข้าวกันไปหน่อย กินข้าวกับอะไร ไก่ทุบแป้งทอด กรอบนอกนุ่มในกำลังร้อนๆเนี่ย ตำด้วยแครอทตำใส่กับบักเขือนะคะ ปาดเข้ากันบ่จ๊ะ ที่แน่ๆก็ข้าวเหนียวเฮาหุงสุกแล้ว เอาละจ้ะ อาหารวันนี้แซ่บแท้แน่นอน อู้ยฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน ตำแครอทกับเผ็ดปะเนี่ยเอาตีเอาตีไก่ก็ฮ้อนฮ้อน บ่แซ่บมันสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ไม่อร่อยมันจะไปอยู่ที่ไหน ความอร่อยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละนี่ กรอบกรอบแซ่บๆเอาละบ่เว้าหลายอย่าห่าง ตักข้าวไปนั่งกินกันจ้า มาเด้อจ้า อืม กรอบบ่กรอบ ฟังเสียงอร่อย อืม อืม ทอดเองกรอบเองแซ่บเอง มองนี่มัน อืมข้าวฮ้อน กรอบแซ่บ อืม มันจะกินไก่แบบ สะใจมาก ลองวิธีเฮ็ดไว้แล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ลูกกินนี่ติดใจเลย บ่ได้เงาะบ่ได้ง้อไก่ยี่ห้อเลยค่ะ อืม อืม แม่น้อยหมักไก่แค่ สิบห้านาที แซ่บแต่เดี๋ยวจะพาพี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเที่ยวนะจ๊ะ งานไทย ถนนคนเดิน อยู่สต็อกโฮล์มค่ะ แม่น้อยจองตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้นอนคืน ห่วย ถนนคนเดินสามวันสามคืน ถนนคนเดินสามวันสามคืน แต่ว่ามันน่ะบ่ได้จองโรงแรม มันน่ะไปเช้าแลงกลับ แม่บีไปนอนทั้งสามคืนเลยนะคะ เพราะว่าแฟนแม่บีเขา จองโรงแรมแล้วเขาได้ส่วนลดครึ่งราคา แม่น้อยก็สิไปแค่ ยามเว็น ออกจากเมืองแม่น้อยเจ็ดโมงยี่สิบห้า ไปถึงเมืองหลวงก็เกือบห้าโมงและห้าโมงเช้า งานเขาจัดตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าแม่น้อยสิไปวันเสาร์นะคะ วันเสาร์เขาเปิดเที่ยงฮอดสี่ทุ่ม วันศุกร์เขาเปิดสี่โมงแลงฮอดสี่ทุ่มนะคะ แม่น้อยกลับทุ่มหนึ่งรถออก ไปสองคนกับแม่พิมพ์ จะแบบ น้องๆหลายคนได้นี่ เขาเจ้าจองโรงแรม คนสิหลายพี่น้อง เพราะคนบ่ได้ไปเมืองไทยมันมีโควิด พอจัดงานไทยไผก็อยากไป ลางคนผัวเขาเฮ็ดงานอยู่โรงงาน โรงงานเหล็กในเมืองนี่เขาจองโรงแรมเขาได้ส่วนลดค่ะ คาดว่า คนแน่นเอียด ของกินคือสิเพียบ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันแม่จะไปถ่ายคลิปให้เบิ่ง คิดว่าบ่แม่นแต่คนไทยดอก ฝรั่งเองเขาก็อยากเบิ่ง สองปีแล้ว ที่ออกไปเที่ยวนอกประเทศบ่ได้เห็นบ่ล่ะ คนเยอะ ขายของก็สิขายดีพี่น้อง แม่น้อยก็ตื่นเต้นได้เลยเนี่ย เราจะได้ไปอยู่ในบรรยากาศงานไทยในต่างแดนเนาะ งานนี้เตรียมเป้ใบใหญ่ๆ <laughs> เบิ่งสิได้อิหยังกลับมาบ้านเนี่ย อื้อหือ ผู้ใดก็ตั้งต่อสิไป จองรถจองโรงแรมกันเพียบเลย ถ้าเขาอยากไปพัก เขาเจ้ามีโรงแรมให้เฮาอยู่ค่ะในราคาพิเศษ คืนละพันสามร้อยคน แต่ว่าแม่น้อยว่างานเขาจัดฮอดแค่สี่ทุ่ม หลังจากนั้นก็บ่มีหยังแล้ว ก็เลยบ่ไปนอน แต่ว่ามันก็สิม่วนสำหรับผู้ที่ เที่ยวต่อ บางคนก็ไปพับไปเทคต่อ นานๆอยากไปเที่ยว ในเมืองหลวงมันมีสถานที่ท่องเที่ยว มีผับมีเทคเยอะแยะ คันเป็นคือแต่ก่อนเนี่ย นอนอยู่ ซุมื้อนี้ คันเว้าเรื่องผับเรื่องเทคน่ะ ข้อยซื่อๆอยู่ ข้อยหนหวย มันเป็นนำวัยเป็นนำอายุบ่ ตะกี้เนาะ หนาวลบสามสิบองศาเขาก็ไป ไปยืนถ่ารถเมล์ พุ่นไปเที่ยวจังหวัด ใจเอาบ่ คนเฮาเวลามันฮอดยามแล้วมันก็ บ่อยากไปแล้ว พุ่นอยากไป เบิ่งนาคเบิ่งขุนเขาไปพุ่นเออ แม่นความเพิ่นใหญ่ว่า ไปโลดเจ้าอยากไปไปได้ อีกบ่นานเจ้าก็คือข่อยนี่ล่ะ บ่อยากไปไส แม่นอีหลี กินสองเทื่อได้ คาบแรกอีกคาบหนึ่ง ตำร้ายไว้เทื่อเดียว ใส่ถุงเอาเข้าตู้เย็นค่ะ ตำแครอทเด้ โพดผสมใจอยากเนาะ ไก่ทอดไก่ทอด ไปละ ยอดรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ เราติดตามชมคลิป ถนนคนเดินในต่างแดนนะคะด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บจ้า